โอเคค่ะ อ่า สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้นะคะเจอกับปุ๊กปิ๊กแล้วค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแชร์ในเรื่องแรงบันดาลใจเนาะ การหมด passion นะคะว่า เอ๊ะสำหรับใครที่เคยหมดกำลังใจเนาะ สิ้นหวังแล้วก็หมด passion เนี่ย เรามีวิธีการที่จะฟื้นตัวเองขึ้นมายังไงนะคะ วันนี้ค่ะมีแชร์นะ
อืม
อ่ะสำหรับตัวเองเลยนะคะ ก็คือแชร์จากประสบการณ์จริงที่เคยผ่านมาเนาะ ก็เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่อาจจะพูดได้พูดได้เลยว่าคิดลบนะคะ ก็เป็นว่าแบบว่าเราอยู่บ้านเนาะ เดี๋ยวนี้ก็คือกลับมา work from home ที่บ้านแบบเต็มตัวนะคะ อ่ะ ก็คือเป็น full time เลยนะคะก็เลยว่า
อืม
เอ๊ะทำไมเราถึงหมด passion นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออยู่บ้านเราก็ได้ทำงานนะคะ ทำงานเต็มที่ด้วยจริงจังนะคะ แล้วก็ตั้งใจนะคะ แล้วก็พอเราทำไปทำมาสักพักเนี่ย เรารู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเราถึงรู้สึกว่าเราหมด passion นะทำไมเราถึงไม่อยากทำอะไรเลยนะทำไมเราถึงไม่อยากลุกจากเตียงนอนนะ พอเราตื่นเช้ามาใช่ไหมคะ เคยเป็นไหมทุกคนว่า เออ เราตื่นเช้ามา เรามีงานนะหนึ่งสองสามสี่ที่เราคิดว่าเราต้องทำ พอเราตื่นเช้ามาเราก็ เอ๊ะมีงานนะ แต่ทำไมเราไม่อยากทำอะไรเลยสักอย่างนะคะ
เคยเราเคย
เออทำไมนะอะไรเงี้ย แล้วก็มาคิดกับตัวเองนะว่าทำไมเราถึงแบบ เอ๊ะไม่รู้จะตื่นขึ้นมาทำไม ไม่รู้จะตื่นขึ้นมาทำงานทำไม เพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ เคยเป็นไหมคะทุกคน
มันเหมือนมี feel ว่ารู้นะว่ามันดีว่าต้องทำแต่แต่ตัวไม่ไป
ใช่ ใช่ค่ะเออ
เออ
นั่นแหละ เรารู้สึกว่า
แบบรู้สึกท้อรู้สึกหลายๆปนๆกัน
ใช่เออต้องทำงานอ่าปนๆกันไปหมด ก็คือ อ่า อย่างแรกเลยเนาะที่เราผ่านตรงนี้มาได้คือ อ่าทำให้เรารู้สึกว่าอยากลุกขึ้นมาทำงานตอนเนี้ยก็คือหนึ่งเราดูว่าโอเค ก่อนเข้านอนเนาะเราก็คิดว่าเออวันพรุ่งนี้เรามีอะไรที่ต้องทำบ้างนะคะหนึ่งสองสามสี่เรา list ออกมาเนาะก็คือ to do list นั่นเองนะคะอ่ะ to do list เราก็ list เลยว่าสำหรับวันรุ่งขึ้นเนี่ยที่เราตื่นเช้ามาเราจะทำอะไรนะคะอ่ะเราก็ list ไปเลยหนึ่งสองสามสี่พอปุ๊บแล้วก็ดูว่าโอเคมีอันไหนที่สำคัญต้องทำก่อนเนาะสมมติว่าเราพรุ่งนี้เราต้องทำห้าอย่างอ่ะในห้าอย่างนี้เรามีอะไรที่สำคัญทำก่อนอ่ะอย่างแรกอาจจะเป็นอ่ะออกไปคุยกับลูกค้าหรืออย่างอื่นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดูความสำคัญของงานก่อนเนาะอ่ะเพื่ออะไรรู้ไหมคะ เพื่อที่ว่าเราจะไม่เครียดและกดดันตัวเองมากเกินไปเนาะการที่เราหมด passion เนี่ยบางทีเราอาจจะรู้สึกเหนื่อยจนเกินไป เป็นการเหนื่อยที่เราไม่รู้ตัวว่าเราเหนื่อยนะคะ อย่างเช่น
บางทีมันไม่รู้ตัวอืม
อ่าใช่ค่ะ อย่างเช่นเราทำงานทุกวันอย่างเงี้ยเออเราก็แบบเหมือนเราเหนื่อยข้างในอ่ะเหมือนแบบโอ๊ยทำงานทุกวันเลยเจ็ดวันเลย
อืม
บางคนไม่มีวันหยุดเลยใช่ไหมคะอ่าสำหรับใครที่ทำงานแบบ
อืม
เอส เอ็ม อี อะไรอย่างเงี้ยทำงานแบบมีกิจการของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะไม่มีวันหยุดเลยใช่ไหมทุกคน แล้วก็จะรู้สึกแบบโอ๊ยทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้นะทำไมคิดในใจเนาะแบบเอ้ยทำไมรู้สึกเหนื่อยจังเลย อ่าถ้าได้ทำงานนะมันก็ดีเนาะแต่ว่าพอทำงานไปทุกวันเนี่ยค่ะรู้สึกว่าเฮ้ยงานนี้ทำไมมันแบบมันเริ่มเบื่อนะจากที่เราชอบอยู่ดีกลายเป็นไม่ชอบเฉยเลยเป็นไหม
อืมอืมอืม
เออเคยเป็นกันไหมคะจากอยู่ๆก็ชอบอยู่ๆก็แบบ
เราว่าคนส่วนใหญ่เป็นเยอะนะแบบว่า
ไม่ชอบเออ ใช่
แบบภาวะเราอยากให้ปิ๊กเล่าแบบที่แบบจุดอาการอะไรเงี้ยเผื่อคนที่เข้ามายังงงๆว่าเฮ้ยมันบางคนไม่รู้ตัวเหมือนที่ปิ๊กบอกเมื่อกี้มันอาการมัน
อ่าอ่า
feel ประมาณไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยใช่
อ่าอาการเริ่มแรกใช่ไหมก่อนที่เราจะรู้สึกว่าเราหมด passion อ่ะทุกคนมันมีเขาเรียกอะไรสัญญาณบอกเหตุใช่ไหมเออมันมีแบบสัญญาณมาแล้วบอกว่าเอ๊ะทำไมนะทำไมเราถึงหมด
อืม
passion อย่างแรกเลยที่เราจะเริ่มรู้สึก ก่อนที่เราจะพูดคำว่าหมด passion ใช่ไหมคะก็คือหนึ่งเลยเนี่ยรู้สึกว่าไม่มีกำลังใจในการทำงานละรู้สึกว่าหันไปทางไหนเนี่ยก็คือเบื่อไปหมดทุกอย่างเลยเริ่มจาก
เออเริ่มมีเสียงในหัวแบบนี้ใช่ไหมอืม
งานที่อ่าใช่ค่ะเริ่มจากงานที่เราชอบก่อนสมมุติว่า อ่ะเราชอบคุยกับลูกค้าเราชอบอ่าช้อปปิ้งอ่ะง่ายๆเลยเนาะงานงานงานอดิเรกกับคลายเครียดการช้อปปิ้ง
บางคนเกี่ยวไหมลุกมาแต่งตัวอย่างเงี้ย
อ่าลุกมาแต่งตัวจากลุกมาแต่งตัวกลายเป็นแบบเริ่มไม่ชอบเพราะว่าการแต่งตัวคือต้องออกไปทำงานใช่ไหมคะออกไปเจอลูกค้านั่นนู่นนี่เนาะอ่ะ พอถึงจุดหนึ่งปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกว่าโอเคเราไม่อยากทำอะไรเลยสักอย่างเนี่ยค่ะขนาดตื่นนอนเรายังไม่อยากตื่นเลยอ่ะใครเคยเป็นไหม
โอ้อันนี้คือเริ่มอาการเข้าไปเรื่อยๆเข้มข้นเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเริ่มละหนึ่งเนี่ยตื่นมาแล้วไม่รู้สึกอยากทำอะไรเลยรู้นะว่ามีงานอ่ะงานคือดีคือมีมีตังค์เนาะมีงานมีเงินนะคะแต่ว่าโอ๊ยเบื่อ ไม่อยากทำอะไรเลย อยากนั่งนิ่งๆอยากนอน
เฮ้ยทำเป็นเล่นบางคนบางคนไม่รู้ตัวนะบางคนแบบว่าทำไปแต่ในใจคิดแบบนั้นนะ
ๆใช
เอ่อแต่มันก็ไม่มีประสิทธิภาพใช่ไหม
ก็คือแบบอยากอยู่นิ่งๆใช่ค่ะก็คือแบบอยากอยู่นิ่งๆอยากแบบว่า นั่งโง่ๆอ่ะเออพูด <laughs> พูดแบบง่ายๆเนาะเออนั่งโง่ๆแบบปล่อยเวลาไปอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าไม่อยากทำอะไรเลยอะไรเงี้ย
เออ ซึ่งจริงๆแล้วทุกคนอยากมีคุณค่าอยากอะไรรู้แบบรู้อยู่ว่าต้องทำอะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ทุกคนแบบอยากมีคุณค่าใช่แต่ว่ามันเริ่มรู้สึกเบื่อไงแบบว่างานที่เราทำอ่ะมันกลายเป็นสิ่งที่น่าเบื่ออ่ะอย่างตัวเองเนาะก็คืออ่ะสอนภาษาจีนนะคะอ่ะพอพอมาอยู่สักช่วงนึงเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราต้องสอนภาษาจีนทุกวันด้วยวะจากเป็นงานที่เราชอบกลายเป็นแบบเริ่มเบื่อเริ่มเหนื่อยแล้วก็เริ่มกลายเป็นว่าไม่ชอบไม่อยากทำ
อืม ตอนนั้นเราสงสัยในตัวเองไหมมันเป็นแบบนานไหมแบบพอเพื่อนๆหลายคนฟังอาจจะรู้สึก เออบางคนไม่รู้ตัวเอ้ยบางคนมีแบบนี้แล้วมันมันเป็นยังไงมันมันแบบยังไง
อ่า มันเริ่มรู้สึกแบบ มันเหนื่อยค่ะมันท้อแล้วมันก็ไม่มีกำลังใจในการทำมันแบบว่า เฮ้ยอีกแล้วเหรอ ต้องทำอีกแล้วเหรอ เป็นสิ่งที่ต้องทำอีกแล้วเหรอ
เออ
ทำทุกวันอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
อ่า แล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยเริ่มเป็นอย่างเงี้ยบ่อยๆขึ้นนะคะมันก็เริ่มไม่ดีกับตัวเองละแล้วเสร็จแล้วมันจะพาไปสู่การที่เราอะคิดลบอ่าคิดลบยังไงรู้ไหมแบบว่า
อืม คือแค่คำเล็กๆแค่คำว่าเบื่อตอนแรกทุกคนจะว่าเอ้ยไม่เห็นเป็นไรเลยพูดบ่อ่ยๆมันไม่เห็นเสียหายเลยอะไรเงี้ย
ใช ใช่ค่ะจากคำว่าเบื่อไม่ไม่อยากทำอ่ะเบื่อก็ไม่อยากทำก่อน
เออเออเออ อืม เออ
อ่ะพอเรารู้สึกถึงคำนี้ละโอเคทุกคนอาจจะเป็นคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆอ่ะที่เราแบบพูดกันอยู่ทุกวันแต่ถ้ามันพูดบ่อยๆมันไม่ดีนะคะทุกคนมันจะทำให้เราอ่ะคิดลบแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
เอ๊ะ
เหมือนสะสมไหม
ใช่เหมือนสะสมเลยสะสมไปทุกวันทุกวันเนาะเหมือนเออสะสมเงินอะเออแบบหยอดกระปุกไปทีละหนึ่งบาทหนึ่งบาทหนึ่งบาทเนี่ยค่ะ
อืมอืมอืม อืมคนเข้ามาเยอะมากเลยทักทาย
เออ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะคะ สวัสดีทุกคนค่ะอ่ะพูดต่อเนาะอ่ะพอเราสะสมไปทุกวันทุกวันแล้วเนี่ยเราเราจะรู้สึกว่า เออ เริ่มเบื่อมากขึ้น เริ่มไม่อยากทำอะไรมากขึ้น แล้วมันก็จะนำไปสู่แบบ
มันหนักขึ้นเลย
มันหนักขึ้นแล้วกลายมันจะกลายเป็นเครียดค่ะ เครียดเสร็จปุ๊บมันจะกลายเป็นซึมเศร้า อ่ะซึมเศร้าทุกคน คือปัจจุบันนี้ใครเป็นซึมเศร้าเยอะมากๆเลยนะคะ ซึมเศร้าถึงขนาดที่ว่าอยากฆ่าตัวตายก็มีนะ อ่ะเพราะว่าตัวเองก็เคยผ่านมาแล้วจุดที่อยาก
อ่า แค่จุดเริ่มต้นของคำว่าเบื่อเองนะเออ
อยากตาย ใช่ เบื่อไม่อยากทำนำไปสู่อ่าการเป็นซึมเศร้านะคะ แล้วก็ถึงสุดท้ายเลยหนักสุดก็คือเสียชีวิต อ่าก็คือ
อืม
<laughs> ไม่ได้อยู่บนโลกแล้วนั่นเองเนาะ เออ ก็เลยแบบ เออ อยาก อยากมาแชร์ให้ทุกคนแบบว่าใครที่รู้สึกว่าหมด passion หมดกำลังใจนะคะ ลองเนาะ ลองแบบว่าถ้าถ้ารู้สึกอย่างเงี้ยอย่างอย่างที่พูดมาอย่างที่แชร์มาเนาะ ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ย เราต้องจัดการ to do list ของตัวเองก่อนนะคะว่าโอเคในหนึ่งวันเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างนะคะอ่ะสมมติยกตัวอย่างตัวเองทำ work from home เนาะก็คือทำงานอยู่ที่บ้านนะคะอ่ะตัวเองทำ Nu Skin พออ่ะเรามีงานนะคะ มีงาน Nu Skin มีงานสอนภาษาจีนอย่างเงี้ยค่ะ เป็นงานควบคู่เนาะอ่ะเราก็คือมีเวลานะอ่ะเราจัดการจัดสรรงานของตัวเองได้นะคะนั่นนู่นนี่แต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 ่ว่าการที่เราทำงาน work from home อยู่ที่บ้านอย่างเดียวอะค่ะ แล้วก็เราดูเราดู to do list เสร็จปั๊บ มันก็ยังเครียดอยู่เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าสมมติว่าเรามีงานหนึ่งสองสามสี่ห้างานในหนึ่งวันเนี่ยค่ะ แต่ว่าเราทำเสร็จแค่
อืม
สองงานหรือสามงาน แต่ว่าเราวางแผนว่าเราจะได้ห้างานในวันนี้ แต่ว่าเราได้แค่สองงาน เพราะฉะนั้นมันจะเกิดความเครียดขึ้นมาว่า เฮ้ยทำไมล่ะทำไมเราถึงทำได้ไม่ได้ห้างานตามที่เราหวังไว้
เหมือนเกิดการตำหนิตัวเองอันนี้กำลังจะบอกวิธีแก้นะทุกคนฟังดีๆนะกดแชร์นะคะ
ใช่ค่ะ อ่าโอเคนะคะ
โอ้โหแพงมากเลยนะทุกคนกดแชร์นะ
เออ โอเคค่ะ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ อ่ะ เนี่ย เราก็จะเกิดการตอบว่าตัวเองว่าทำไมนะทำไมแค่ห้างานเอง
อ่าใครใครเป็นแบบนี้กดมาเลย
อ่าใช่ค่ะค่ะเป็นแบบนี้เนาะ อ่ะห้างานอย่างเงี้ย แค่ห้างานเองเธอทำไม่ได้เหรอ อ่ะมีการตอบว่าตัวเองป๊อปเข้ามาละ
อันนี้คือภาษาเริ่มต้นเลยนะเนาะ
ใช่ภาษาเริ่มต้นเลยว่า เฮ้ย เธอแค่ห้างานเองเธอเธอทำไม่ได้เหรอ แล้วเธอจะไปทำอะไรกินห้างานวันนี้ยังไม่เสร็จเลย เธอได้แค่สองงาน อ่ะมันเกิดการตำหนิตัวเองแล้วทำไมนะทำไมฉันทำไม่ได้นะทำไมฉันถึงแค่ห้างานเองมันเป็นงานที่นิดนิดหน่อยหน่อยเองแล้วมันเป็นงาน routine นะ มันเป็นงานที่ฉันทำทุกวันนะทำไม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 
สวัสดีพี่ตั๊กค่ะ
อ่ะมันก็จะเกิดการ เกิดการต่อว่าในหัวเนาะ เออน้องอ่าโอเคค่ะเป็นคนเคยเป็นใช่ไหมคะ อ่านั่นแหละค่ะเนี่ยแหละมันจะเป็นจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ เป็นการสะสม อ่า สิ่งนี้เนาะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิด อีกขั้นหนึ่งก็คือ เริ่มอ่ะอันนี้คือการต่อว่าในใจแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือแบบว่าเครียดค่ะอ่ะมันก็จะนำไปสู่ความเครียดเนาะว่าเฮ้ยงานหนึ่งวันน่ะทำไมฉันถึงทำไม่ได้ทำไมฉันถึงทำไม่เสร็จล่ะ
มันคงไม่มีความสุขเนาะคนที่ว่าตัวเองถูกไหมห่รือว่าใครโดนด่าบ่อยๆอ่ะอันนี้คือไม่ได้หมายถึงว่าคนมือที่สามมาด่านะแต่ว่าเป็นตัวเราใช่ไหม
ใช ใช่ อ่า ใช่ตัวเราด่าตัวเองอย่างเงี้ยโอ้ยทุกคนใครบางทีอ่ะคนอื่นด่าเราเรา
เออ เราว่าคนเป็นเยอะนะ
เราเราไม่เจ็บนะเท่ากับเราด่าตัวเองอ่ะทุกคนคือแบบ
เจ็บปวดนะเนาะ
ใช่ถ้าเราไม่ชมตัวเองแล้วใครจะชมเรา
เพราะว่าร่างนี้คือพาไปทุกที่
ใช่ค่ะใช่ไหมเออใครไม่ชมเราอ่ะเราต้องชมตัวเองด้วยนะเออถ้าเราไม่ชมตัวเองอ่ะเราจะเครียดเว้ยแบบ
เออ
ทำไมวะทำไมแค่งานแค่นี้เรายังผ่านมันไปไม่ได้เลยสวัสดีค่ะแม่สายอ่าใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นอ่าเครียดปุ๊บอ่าตอบว่าตัวเองปุ๊บเครียดเครียดปุ๊บอ่าเครียดแล้วยังไงเครียดแล้วก็จะนำไปสู่การที่เราแบบไม่อยากทำงานค่ะไม่อยากทำงานแล้วเฮ้ยทำไมอ่ะห้างานนี้เราไม่เสร็จเลยแม่งไม่ทำอะไรสักอย่างละอะไรอย่างเงี้ยเออกดดัน
กดดันกดดันไปอีก
<laughs> ใช่ค่ะ
คือเหมือนแบบฟอนต์ไปใหญ่ระเบิดไปใหญ่ใช่ไหมเออเข้าใจเข้าใจ
ใช่เคยเป็นไหมเคยเป็นไหมเออมันก็จะแบบผ่านไปนำไปสู่ความกดดันตัวเองค่ะยิ่งแบบยิ่งเรากดดันตัวเองมากเท่าไหร่อ่ะความที่เราไม่อยากทำงานนะก็จะมีมากขึ้นนะทุกคนมันจะเป็นแบบขัดแย้งอ่ะยิ่งกดดันยิ่งไม่อยากทำเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นวิธีแก้รู้ไหมทำยังไงโอเคเราต้องมีการยืดหยุ่นค่ะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือสิ่งแวดล้อมนะคะอ่ะ
เห็นภาพเห็นภาพเห็นภาพ อืม
ทำงานที่บ้านอ่ะเออมีรู้ไหมว่ามันสบายก็จริงนะแต่ว่า มันไม่เจอใครเลยอ่ะข้อเสียเนาะมันไม่เจอใครเลยแล้วก็การที่เราอยู่บ้านนานๆนะมันจะเกิดเกิดการอุดอู้แล้วก็ไม่อยาก ไม่เราเขาเรียกอะไร create งานไม่ออกอ่ะเออคิดงานไม่ออก
เอาเอาง่ายๆปิ๊กจะให้จะสื่อแบบนี้ใช่ไหมว่า พอเรามีวงจรแบบนี้เมื่อกี้ส่รุปของปิ๊กฟังคือทบทวนอีกทีทวนอีกทีคือ
ใช อืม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 
ปิ๊กบอกว่าอ่ะจุดเริ่มต้นเลยคืออาการก่อนปิ๊กบอกอาการก่อนเลยก็คืออาการเนี่ยเราจะเริ่มพูดคำว่าเบื่อ
อ่า ใช่ค่ะ
ร่างกายเริ่มไม่ไปทำงานทำนู่นนี่นั่นถูกไหมเออพอไม่ไปทำนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บ
ใช่ค่ะ
พอมานั่งสังเกตอ๋อปิ๊กโชคดีที่ปิ๊กรู้ว่าเสียงในหัวปิ๊กแบบว่าว่าให้ตัวเอง
ใช
อ่ะทำไมแค่สามงานห้างานเนี่ยทำไมมันไม่เสร็จทำไมมันไม่ได้
่ เออ ใช่
มันเหมือนคนกำลังเถียงกับตัวเองด่าตัวเองอยู่แบบนี้พอด่าตัวเองปุ๊บไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วไม่ไม่ทำอะไรสักอย่างปิ๊กบอกข้อที่หนึ่งแบบแพงมากเลยนะปิ๊กเมื่อกี้ที่ปิ๊กบอกคือ
ใช่ใช่ อืม เหรอ เออ
ปิ๊กบอกว่า สภาพแวดล้อมสำคัญมาก
ใช่ค่ะ
ถ้าปิ๊กพาไปเจอคนแบบที่บ่นเบื่อเหมือนกันนี่คือจบเลยนะ
ใช่จบชีวิตเลยนะเพราะอะไร
<laughs> คืออยาก
เพราะว่าเราเป็นอยู่แล้วไงแล้วไปเจอคนที่เป็นสภาพลบแบบเราอีกมันก็จะพากันดิ่งดาวลงไปค่ะแทนที่จะฉุดกันขึ้นใช่ไหมอันนี้คือดาวลงไปอีกจากดาวอยู่แล้วคือดาวติดลบร้อยไปเลยจ้าเออเพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมคือสำคัญมากนะ
อยาก เออ เออ เออก็ เราเราอยากให้ปิ๊กเล่าเหตุการณ์เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนนะเพื่อนเพื่อนหลายๆคนอาจจะได้การช่วยเหลือจากปิ๊กตอนนี้คนดูเยอะมาก
โอ้สวัสดีค่ะตื่นเต้นจังเลยอ่ะคนดูเยอะมาก
ตอนนี้คนดูเยอะมากแบบว่า มีพี่ตั๊ก มีพี่ตั๊กมีพี่แอร์เข้ามานะทักทายหน่อยเด้อ
สวัสดีนะคะทุกคนปุ๊กปิ๊กนะคะ
เออ เออ แม่สายบอกเคยเป็นค่ะ <laughs> โอเคนะคะ เห็นไหมมันได้ช่วยคนมันแพงเนาะ
อ่ามันมันเป็นกันเยอะนะเดี๋ยวนี้
อยากให้เล่าเหตุการณ์เราว่าเราว่ามันเราว่าปิ๊กมี key สำคัญกุญแจหนึ่งที่ปิ๊กกำลังบอกเพื่อนๆเมื่อกี้ก็คือ
อืม
พอปิ๊กปิ๊กรู้ตัว
บ่นเครียด
พอปิ๊กรู้ตัวเสร็จอะปิ๊กไม่ปล่อยให้ตัวปิ๊กอยากแก้เนาะคนเราอยากแก้
ใช่ใช่ใช่
ปิ๊กไม่ปล่อยปิ๊กไปหาสิ่งแวดล้อมอยากให้เล่าที่แบบวันที่โทรหาเราอะ
อ๋อ
เออแล้วว่ามันเป็นจุดกำเนิดที่ดีอ่ะเออให้เล่าให้เล่าให้เพื่อนฟัง
อ่า พอพอเราเจอสภาวะแบบนี้ใช่ไหมอ่าไม่อยากทำงานละเริ่มเครียดแล้วเราก็ไปเริ่มหาทางออกค่ะ ทางออกที่ดีที่สุดคือการโทรหา upline
ที่ปรึกษาที่ปรึกษาเพื่อน
<laughs> ที่ปรึกษาโอเคโทรหาเพื่อนโทรหาที่ปรึกษาเนาะ
อุ้ยคุณพลังพลบอกว่าเคยเป็นครับ
อ๋อโอเคค่ะสวัสดีนะคะพี่นิกอ่ะโอเค อ่ะก็เลยโทรหาที่ปรึกษาค่ะก็คือมีนเนาะก็โทรไปหามีนแบบว่าเออเดี๋ยวเธอฉันมีปัญหานี้ฉันรู้สึกฉันหมด passion ว่ะไม่มีกำลังใจในการทำงานเลยเธอมีวิธีแก้ฉันไหมอ่ะแล้วเพื่อนก็คือไปเรียน
อืม
เอ็น แอล พี มาสามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาให้เราอย่างแรกที่เขาบอกมาเลยคืออะไรรู้ไหมคะก็คือการรู้จักขอบคุณตัวเองค่ะอ่ะรู้ทุกคนรู้ไหมว่า
อืม อืม
อ่ะทุกคนเคยถามตัวเองไหมว่าเคยขอบคุณตัวเองครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ อ่าเคยไหมเคยไหม
อืมคำถามนี้ดีมากคำถามนี้ดีมาก
บอกเลยว่าไม่เคยขอบคุณตัวเองเลยนะคะแค่ขนาดชมตัวเองยังน้อยมากๆเลยอะ
อืมอืม
เออ เออไม่รู้ทุกคนเคยเป็นกันไหมเนาะก็คือเราต้องกลับมาขอบคุณตัวเองให้มากขึ้นนะคะอ่ะสมมติว่าวันนี้เราทำเราทำได้เราทำดีอะไรได้สักอย่างอย่างเงี้ยเราต้องขอบคุณตัวเองนะเพราะว่าข้างในเนี่ยเรามีเหมือนเด็กน้อยสองสามขวบอย่างเงี้ยอยู่ข้างในแต่ว่าเออถ้าเราถ้าเรารู้จักชมตัวเองอย่างเงี้ยเราก็จะแบบมีในใจว่าแบบร่าเริงขึ้นมามีเด็กน้อยร่าเริงขึ้นมาว่าเอ้ยดีใจจังเลยวันนี้เราได้คำชมด้วยแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเป็นพลังที่แบบว่า
เออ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 
พลังบวกนะทุกคนมันก็จะเป็นพลังที่แบบว่า เฮ้ยวันนี้ฉันได้รับคำชมด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมัน
อืมชอบคำถามนี้พี่แอร์บอกพี่แอร์บอกว่าจากสปปลาวนะครับชอบคำถามนี้มากขอบคุณตัวเองครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
อ๋อขอบคุณค่ะใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาขอบคุณตัวเองนะคะหลังจากที่เราขอบคุณตัวเองแล้วเนี่ยอ่าเพื่อนก็บอกว่าโอเคเธอต้องรู้จักยืดหยุ่นนะแล้วก็
อืม
อ่าค่อยๆค่อยๆเรียงความสำคัญของงานไปอ่าว่าโอเคในหนึ่งวันเนี่ยอะไรที่มันมาก่อนมาหลังอะไรที่สมควรทำที่สุดก่อนนะคะแล้วก็จะเป็นงานหลักงานรองเนาะแล้วก็งานงานเสริมอย่างเงี้ยเอองานที่ไม่สำคัญอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่าเนี่ยแหละมันก็จะช่วยให้เรารู้สึกแบบว่าโอเคเรารู้สึกยืดหยุ่นนะคะแล้วก็ ทำงานที่เราอ่ะคิดมอบหมายให้ตัวเองอ่ะได้สำเร็จเสร็จสิ้นแต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่ามีห้างานใช่ไหมแต่เราทำได้สี่อย่างก็โอเคไม่เป็นไรค่ะขอบคุณตัวเองไปซะบอกว่าโอเควันนี้เธอเก่งมากๆเลยนะเธอทำได้ต้องสี่อย่างแน่อ่ะมันมีห้าอย่างใช่ไหมขาดอีกอย่างเดียวเธอก็เอาไปทำพรุ่งนี้ก็ได้อ่ะ
อืม อืม
ก็คือเป็นการยืดหยุ่นให้กับตัวเองนะคะแล้วมันก็จะไม่เครียดนะทุกคนแล้วก็เป็นการให้กำลังใจตัวเองไปด้วยว่าวันนี้เธอทำดีที่สุดแล้วนะอ่า โอเคเนาะ
อืม ใช่มันก็จะไม่หลุดจากวงมันก็จะหลุดจากวงจรที่แบบเกลียดไม่ชอบตัวเองไม่ทำเกลียดไม่ชอบตัวเองไม่ทำถูกไหม
ใช่มันก็จะเริ่มพลังบวกๆขึ้นนะเออ
เออ เลยแล้วเราก็เชื่อว่ามันก็จะทำครบในสักวันเนาะ
ใช่
เออมันจะครบในสักวันหนึ่งใช่ไหมคือแบบจากห้าทำได้แค่สามก็จะมาเป็นสี่เป็นห้าบางทีอาจ่จะทำได้มากกว่ามากกว่าขึ้นเรื่อยๆมันเหมือนมันเหมือนเราอยากได้อะไรก็ขยายสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช อ่าใช่ค่ะ
อุ้ยแพงมากแพงมากดีมากดีมาก
เออเนี่ยมันก็เลยทำให้แบบ ปิ๊กผ่านตรงนี้มันมาได้เนาะเออก็รู้สึกยืดหยุ่นเวลาให้กับตัวเองนะคะ
อืม
ถ้าสมมติว่าเราทำบ้านทำทำงานที่บ้านแล้วเราเครียดอย่างเงี้ย เราก็ต้องหาสถานที่ที่แปลกใหม่ อ่ะสถานที่ที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย พอเราผ่อนคลายปุ๊บอะสิ่งที่ได้ก็คือไอไอเดียอ่ะไอเดียเกิด
ไอเดีย
ไอเดียเกิด การทำงานก็จะ flow นะคะจะราบรื่นมาก
แล้วมันสนุกด้วยเนาะ
ใช่แล้วเราจะสนุกแล้วจะ
เออ
happy แล้วเราจะคิดงานออกโดยที่เราไม่ต้องเครียดเลย สมมติเรานั่งแบบนั่งอยู่ที่บ้านนั่งทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเราก็นึกไม่ออกว่า วันนี้ฉันต้องทำยังไงดี คอนเทนต์ฉันต้องเป็นแบบไหนดีนะ เนื้อหาฉันควรจะเป็นแบบไหนดีนะอ่ะมันเกิดการนึกไม่ออกเพราะว่าเรากดดันและก็เครียดมากเกินไป เพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมเป็นตัวช่วยที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ที่จะทำให้การทำงานของเราอะราบรื่นแล้วก็ flow ไปตามที่เราคาดไว้เนาะอ่ะเนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นวิธีการแชร์ของฟิกเนาะว่าตัวเองนะมีวิธีการผ่านการหมด passion มายังไง ก็คือหลักๆเลยก็คือหนึ่งก็คือการยืดหยุ่นตัวเองนะคะอ่าการทำ to do list การยืดหยุ่นตัวเองแล้วก็ อ่าพูดถึงการยืดหยุ่นตัวเองเนาะก็คือเราไม่จำเป็นต้อง fix ว่าเราต้องตื่นมากี่โมง เราต้องทำอะไรก่อนนะคะอ่าเราต้องทำอะไรบ้างในหนึ่งวัน เราแค่ดูความสำคัญของงานในวันนั้นๆ ว่าอะไรควรทำก่อนทำหลังเนาะเพราะว่า อ่าเขาเรียกอะไรการดำเนินชีวิตของเรามันไม่เหมือนกันนะคะอ่าสมมุติว่า อ่าบางคนอาจจะตื่นเช้าแล้วมีไอเดียมากกว่ามี energy ในการทำงานมากกว่า บางคน ตื่นสายตื่นแปดเก้าโมงมี energy มากกว่า บางคนตื่นเที่ยงมี energy มากกว่าเงี้ยค่ะ
ชีวภาพแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่
อ่าเออใช่เขาเรียกว่าชีวภาพแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ
อย่ารู้สึกเอาไปเปรียบเทียบหรือโทษตัวเองเอาเอาเอาตัวเองดีกว่าเมื่อวานก็คือดีที่สุดแล้ว
อ่าจริง อ่าถูกต้องค่ะอ่าเนี่ยแพงมากเลยนะอ่าทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานดีที่สุดค่ะ
เออ เออ ใช่แล้วก็ขอบคุณตัวเองเยอะๆเนาะขอ่บคุณตัวเองเยอะๆแล้วก็สนุกกับการที่เราจะได้ทำอะไรบางอย่างให้มันเกิดขึ้น
อ่า ใช ใช่ค่ะ
เออ
อ่า แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่อยากจะฝากก็คือ การขอบคุณตัวเองให้เยอะๆนะคะ
อืม
อย่าต่อว่าตัวเองมากจนเกินไป เพราะว่ามันจะทำให้เกิด
สายกลางเนาะ
เด็กน้อย อ่า ว่าเรา ไม่อยากจะทำสิ่งนั้นๆอีกต่อไปนะคะ โอเคค่ะ ก็
อยากให้ปิ๊กฝากเนาะโอ้โหเพื่อนดูเยอะมากเพื่อนชอบเยอะมากก็
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่แชร์มากเลยนะคะดีมากๆเลยแล้วก็ อยากให้ปิ๊กฝากนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เรามีเป้าหมายเนาะอยากให้ประกาศเลยว่าเออตอนนี้เราอยากที่จะแบบช่วยเหลือใครแล้วก็เรามีโปรเจกต์อะไรอยู่อย่างเงี้ยค่ะใช่สมมติมีคนผ่านเข้ามาดูไม่ว่าจะตอนนี้หรือย้อนหลังอะแล้วเขารู้สึกแบบเฮ้ยชอบอะปิ๊กทำงานอะไรเหรอเราอยากร่วมงานด้วยเราอยากทำงานด้วยเลยแบบพลังงานดีมากเลยเราก็มีปัญหานี้อยู่แบบช่วยแก้เราได้มากอะไรเงี้ยปิ๊กเชิญชวนเพื่อนๆ
อ๋อ
call to action ได้เลยจ้า
ค่ะ ได้ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับใครที่แชร์ให้เนาะแล้วก็เข้ามารับชมตอนนี้อยู่หรือย้อนหลังนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะปิ๊กมีโปรเจกต์ค่ะว่าใครนะคะที่อยากหารายได้เสริมหรืองานประจำนะคะ หรือว่าอยากที่จะหางานใหม่นะคะ ก็ปุ๊กปิ๊กเปิดรับนะคะ คนที่อยากหาอะไรทำเพิ่ม แล้วก็อยากพัฒนาคุณภาพชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็อยากมีรายได้ที่มากขึ้นนะคะ ช่วยเหลือคนอื่นได้นะคะ แล้วก็ดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะปิ๊กเปิดรับอยู่นะคะอ่าชื่อโปรเจกต์ว่าซับอ่าแอเรียไลเซนนะอ่าใครที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถที่จะสอบถามใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวไว้ถ้าเกิดวันหน้ามีอะไรดีๆจะมาบอกเนาะชื่อเพจอะไรก็จะได้กดติดตามชื่อ
แล้วก็ อ่า อ๋อใช่ค่ะ ขอขายของหน่อยเนาะแล้วก็ขอฝากเพจนี้นะคะ PIIK Reviewer นะคะ หรือว่าถ้าเป็นเฟซส่วนตัวเนี่ยก็คือ PIIK WICHAPHAT เลยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่ามีหัวข้ออะไรที่น่าสนใจเนี่ย ก็รอติดตามเนาะจะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆอีกนะคะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย
เย
เย้
้
อ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าพูดผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ามือใหม่หัดคุยค่ะ ก็อาจจะงงๆกันหน่อยนะทุกคน บ๊ายบาย
เย้